Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
อายิโนะโมะโต๊ะจับมือกกท.เปิดอายิโนะโมะโต๊ะวิทอรี่แคนทีนศูนย์โภชนาการหลักสำหรับทัพนักกีฬาทีมชาติไทย มุ่งสู่ความสำเร็จในซีเกมและอาเซียนพาราเกม 2025 ตอกย้ำพลังแห่งชัยชนะด้วยการสนับสนุนเมนูสุขภาพกว่า 90 มื้อและซัพพอร์ตผลิตภัณฑ์อะมิโนไวทัลเครื่องหมายการค้าจดทะเบียนกว่า 100,000 ชิ้นแก่ทีมชาติไทยตลอด 3 เดือนเต็ม เชฟนานารังสรรค์ 12 เมนูพิเศษ มื้ออาหารแห่งชัยชนะ Winning Meal พลิกโฉมอาหารยอดฮิตผสานกับโภชนาการเพื่อเพิ่มศักยภาพถึงขีดสุด กรุงเทพมหานครวันที่ 30 กันยายน 2568 บริษัทอายิโนะโมะโต๊ะ ประเทศไทย จำกัดร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทยสานต่อโครงการ Thailand Victory Project เครื่องหมายการค้าจดทะเบียนเพื่อยกระดับมาตรฐานโภชนาการนักกีฬาระดับภูมิภาค จัดงานเปิดอายิโนะโมะโต๊ะวิทอรี่แคนทีนศูนย์โภชนาการหลักสำหรับทัพนักกีฬาทีมชาติไทย อย่างเป็นทางการแล้วณการกีฬาแห่งประเทศไทยเพื่อเป็นศูนย์กลางโภชนาการกีฬาของประเทศ ดึงเชฟนานากูรูอาหารมากฝีมือจากครอบครัวเชฟระดับตำนานมาร่วม create 12 เมนูพิเศษ มื้ออาหารแห่งชัยชนะ Winning Meal และเสิร์ฟกองทัพเมนูสุขภาพรวมทั้งสิ้นกว่า 90 มื้อควบคู่กับผลิตภัณฑ์กรดอะมิโนที่โดดเด่นด้วย อะมิโนไซด์อย่างอะมิโนไวทัลเครื่องหมายการค้าจดทะเบียนเพื่อเติมพลังให้ทีมชาติไทยปลดล็อกพลังแห่งชัยชนะในศึกซีเกมและอาเซียนพาราเกมหรือศูนย์โภชนาการหลักสำหรับทัพนักกีฬาทีมชาติไทยจำนวน 230 ที่นั่งเป็นทั้งพื้นที่รับประทานอาหารและพื้นที่ทำกิจกรรมสำหรับนักกีฬาทีมชาติไทย ออกแบบตามมาตรฐานระดับโลก เพื่อรองรับนักกีฬาได้กว่า 300 คนต่อวันโดยมีไฮไลท์คือ 12 เมนูพิเศษ มื้ออาหารแห่งชัยชนะ Winning Meal ที่นำเมนูยอดนิยมของคนไทยมา create ใหม่ตามแนวคิด เรากินเพื่ออะไร 3 คอนเซปต์โภชนาการที่ออกแบบมาเพื่อนักกีฬา ได้แก่กินเพื่อคงสมดุลมื้อเบารักษาความบาลานซ์ กินเพื่อเตรียมพร้อมสะสมพลังงานเตรียมซ้อมแข่งวันต่อไป กินเพื่อฟื้นฟูร่างกายเติมพลังหลังใช้ร่างกายหนักโดยผสานรสชาติที่คุ้นเคยกับโภชนาการอาหารเพื่อความอร่อยลงตัว โดยมื้ออาหารสุดพิเศษนี้เป็นการพัฒนาร่วมกันของเชฟนานามารีนาและทีมนักโภชนาการของ Thailand Victory Project เครื่องหมายการค้าจดทะเบียน ซึ่งมีโซเด็กโซประเทศไทยผู้นำระดับโลกด้านอาหารอย่างยั่งยืนจากฝรั่งเศส เป็นผู้ดำเนินการหลักในการจัดการอาหารสำหรับทีมนักกีฬาไทยในการแข่งขันครั้งนี้ โดยพื้นที่ศูนย์โภชนาการยังประกอบด้วยโซนคาเฟ่ปลุกความ refresh สำหรับนักกีฬา เวทีจัดโชว์ทำอาหารและกิจกรรมกับนักกีฬา และโซนผลิตภัณฑ์อะมิโนไวทัลเครื่องหมายการค้าจดทะเบียนที่ซัพพอร์ตผลิตภัณฑ์มากกว่า 100,000 ชิ้นเพื่อช่วยเรื่องการฟื้นตัวและชาร์จพลังให้แก่ทัพนักกีฬาไทย นอกจากนี้นักกีฬายังสามารถใช้แอปพลิเคชัน iLifewell เพื่อวางแผนและติดตามโภชนาการเฉพาะบุคคล ให้สอดคล้องกับเป้าหมายด้านที่นักกีฬาต้องการได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในพิธีเปิดดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย กล่าวว่าอายิโนะโมะโต๊ะวิทอรี่แคนทีนถือเป็นหมุดหมายใหม่ของวงการกีฬาไทย เมื่อโภชนาการที่เหมาะสมเดินเคียงคู่การฝึกซ้อมที่เข้มแข็ง เราจึงจะยกระดับขีดความสามารถของนักกีฬาได้ โครงการนี้สะท้อนมิติใหม่ของโภชนาการกีฬาระดับอาเซียน และแสดงถึงความมุ่งมั่นของไทยในการพัฒนานักกีฬาแบบองค์รวม ทั้งด้านความแข็งแกร่งและสุขภาวะ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้คนทั้งประเทศ ด้านมล.อิชิโร่ ซากากุระกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทอายิโนะโมะโต๊ะ ประเทศไทย จำกัดกล่าวว่า อายิโนะโมะโต๊ะมีความเชี่ยวชาญด้านอาหารและโภชนาการมาอย่างยาวนาน ด้วยการยึดมั่นในแนวคิด กินดีมีสุข เราภูมิใจที่ได้ร่วมมือกับการกีฬาแห่งประเทศไทยในการรีโนเวท อายิโนะโมะโต๊ะวิทอรี่แคนทีนให้เป็นมากกว่าพื้นที่รับประทานอาหาร แต่เป็นการลงทุนเพื่อศักยภาพและกำลังใจของนักกีฬา เป้าหมายของเราคือการนำความเชี่ยวชาญด้านอะมิโนไซด์มาส่งมอบ มื้ออาหารแห่งชัยชนะ Winning Meal เพื่อสร้างความสำเร็จสูงสุดสำหรับนักกีฬา และยังมีการสนับสนุนผลิตภัณฑ์กรดอะมิโนอย่างอะมิโนไวทัลเครื่องหมายการค้าจดทะเบียนและนำแอปพลิเคชัน iLifewell มาใช้เพื่อการติดตามโภชนาการที่เหมาะสม เราภาคภูมิใจที่ได้มอบโซลูชันที่ใช้งานได้จริง และตรงตามหลักทางวิทยาศาสตร์การกีฬาเพื่อเสริมทัพสำหรับทีมชาติไทย ในช่วงพูดคุย ก้าวข้ามขีดจำกัดด้วยความร่วมมือด้านโภชนาการ เชฟนานามารีนาเปิดเผยเบื้องหลังการพัฒนาเมนูสุขภาพร่วมกันว่า รู้สึกยินดีที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางสู่ความสำเร็จของนักกีฬาไทยผ่านมื้ออาหารแห่งชัยชนะ Winning Meal ภายใต้คอนเซปต์ เรากินเพื่ออะไร โดยได้มีการทำงานอย่างใกล้ชิดกับนักโภชนาการมืออาชีพจากอายิโนโมโตะในการ create โปรแกรมมื้ออาหารแห่งชัยชนะ เพื่อยกระดับสมรรถภาพตามความต้องการเฉพาะบุคคลของนักกีฬา โดยการนำเมนูยอดนิยมมาสร้างสรรค์ความอร่อยและดีกับสุขภาพด้วยผลิตภัณฑ์จากอายิโนโมโตะให้ตอบโจทย์ความต้องการทางโภชนาการที่หลากหลาย และอยากให้นักกีฬารู้สึกว่าอาหารสุขภาพก็ดีต่อใจได้ เพราะทั้งอร่อยทานแล้วอบอุ่นใจและยังสร้างความน่าตื่นเต้นได้เช่นกัน นี่ไม่ใช่แค่อาหารแต่คือยุทธศาสตร์โภชนาการที่ช่วยให้ทีมชาติไทยก้าวสู่ชัยชนะบนเวทีโลก ในช่วงพูดคุย พลิกเกมด้วยโภชนาการเส้นทางสู่ชัยชนะของนักกีฬาไทย มีนักกีฬาทีมชาติไทย บุ๋มบิ๋ม ชัชชุอร โมกศรีนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติและ ชัย ธวัชชัยเสี่ยงอึ่งนักสเก็ตบอร์ดทีมชาติมาร่วมถ่ายทอดประสบการณ์จริงภายใต้โครงการ Thailand Victory Project โดยบุ๋มบิ๋มกล่าวว่าสำหรับนักกีฬาโภชนาการสำคัญไม่แพ้การฝึกซ้อม แคนทีนของอายิโนโมโตะทำให้เราได้กินอาหารที่ทั้งอร่อยและมีความสมดุลตอบโจทย์ ความต้องการทำให้รู้สึกพร้อมและโฟกัสในการแข่งขันมากขึ้น เพราะมั่นใจว่าร่างกายได้สารอาหารที่เหมาะสมในการทำผลงานให้ดีที่สุด นอกจากนี้คุณนิธินันท์ภูปัญญาศักดิ์หัวหน้ากลุ่มวิจัยวิทยาศาสตร์การกีฬา กกท.และนายเบญจพล นิลพลยานผู้จัดการฝ่ายสินค้าสุขภาพและโภชนาการ บริษัทอายิโนโมโตะ ประเทศไทย จำกัดมาร่วมตอกย้ำบทบาทของโภชนาการกีฬาและผลิตภัณฑ์อาหารเสริมกรดอะมิโน ซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญในการสนับสนุนสมรรถนะของนักกีฬา เป็นมากกว่าสถานที่รับประทานอาหาร แต่คืออายิโนโมโตะวิทอรี่แคนทีนศูนย์รวมความกินดีมีสุขของนักกีฬา นอกเหนือจากมื้ออาหารที่มีคุณค่า ที่นี่ยังมีพื้นที่ผ่อนคลายหลังฝึกซ้อมและการให้ความรู้ด้านโภชนาการ เพื่อให้นักกีฬากินอย่างมีเป้าหมาย Eat with Purpose ซึ่งเป็นการผสานโภชนาการเชิงวิทยาศาสตร์ สุขภาวะทางใจและความคิดสร้างสรรค์ด้านการปรุงอาหาร ทำให้ที่นี่กลายเป็นมาตรฐานใหม่ของโภชนาการกีฬาในประเทศไทยและอาเซียน ตอบโจทย์ทั้งการเสริมสมรรถนะการดูแลสุขภาพระยะยาวการสร้างแรงบันดาลใจ ซึ่งถ่ายทอดผ่านแคมเปญ Every Meal for Every Victory เชิญชวนคนไทยร่วมส่งแรงใจให้นักกีฬาไทยในศึกซีเกมและอาเซียนพาราเกม ปี 2025 อายิโนะโมะโต๊ะ กินดีมีสุข อมิโนไซ อายิโนะโมะโต๊ะ วิทอรี่แคนทีน มื้อแห่งชัยชนะ Winning Meal อะมิโนไวทัล ซีเกม 2025 อาหารสุขภาพ อาหารและโภชนาการสำหรับนักกีฬา ผลิตภัณฑ์กรดอะมิโน
ค่ะ จะให้พูดถึงเรื่องเปิดศูนย์ครั้งนี้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็ในการเปิดศูนย์อย่างเป็นทางการวันนี้นะครับก็คือศูนย์อายิโนะโมะโต๊ะ Victory Canteen นะครับก็วัตถุประสงค์หลักเลยก็คือว่าเป็นการเตรียมทีมชาตินะครับเพื่อให้นักกีฬาทีมชาติของเราที่จะเข้าร่วมซีเกมและอาเซียนพาราเกมในครั้งนี้เนี่ยได้รับโภชนาการที่ถูกต้องตามหลักวิชาการนะครับเพื่อความพร้อมของร่างกายนักกีฬาให้สมบูรณ์ที่สุดก่อนที่จะแข่งขันซีเกมและอาเซียนพาราเกมโดยการร่วมมือกันนะครับระหว่างการกีฬาและอายิโนะโมะโต๊ะในการที่จะให้บริการนักกีฬานะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยเราให้บริการนักกีฬาได้ประมาณวันละประมาณ300คนนะมีระบบในเรื่องของการประเมิน เรื่องของสุขภาพให้กับทุกคนด้วยนะครับคือก่อนที่จะเริ่มกินนะแล้วก็หลังที่จะ ได้กินอย่างต่อเนื่องแล้วนะซึ่งก็จะทำให้เราได้เห็นผลนะครับว่าการดำเนินการของเราเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการสร้างสมรรถภาพนะโดยหลักๆแล้วก็คือว่าเราจะทำไงให้นักกีฬาได้ตระหนักรู้นะครับว่า นักกีฬาแต่ละชนิดกีฬานั้นควรจะทานอะไรควรจะบริโภคอะไรเพื่อให้เป็นประโยชน์ในเรื่องของความพร้อมของร่างกายให้มากที่สุดนะทั้งก่อนแข่งระหว่างแข่งและก็หลังจากการแข่งก็คือการฟื้นฟูร่างกายใน3 stage นี้นะรวมถึงเรื่องของการที่จะมีเรื่องของการสอนนะทำ ซุปเปอร์บอลนะครับหรือว่าเป็นข้าวปั้นนะที่มีคุณค่ามีประโยชน์นะทำง่ายๆและได้โภชนาการที่ดีและก็อร่อยด้วยนะเพราะฉะนั้นศูนย์นี้เนี่ยครับก็จะเป็นศูนย์ที่เรียกว่านอกจาก ประโยชน์ในเรื่องของโภชนาการแล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องของความอร่อยด้วยนะเพราะเราไม่อยากให้นักกีฬาทานอาหารที่ดีมีประโยชน์แต่ว่าไม่อร่อยนะเพราะฉะนั้นก็ต้องขอบคุณนะฮะทางอายิโนะโมะโต๊ะนะครับที่ได้ระดมทรัพยากรนะครับและก็ความรู้ความสามารถโดยเฉพาะทางอายิโนะโมะโต๊ะนะครับก็เป็นผู้ที่รับผิดชอบหลักเลยนะครับในการที่จะออกเมนูอาหารต่างๆนะครับเพื่อที่จะให้นักกีฬาได้ ไม่ซ้ำซากจำเจนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราวางแผนในระยะเริ่มต้นก่อนนะครับคือซีเกมและอาเซียนพาราเกมแล้วก็กำลังคุยกันต่อเนื่องนะในเรื่องของการเตรียม นักกีฬาในเอเชียนเกมต่อไปรวมไปถึงต่อยอดไปถึงโอลิมปิกเกมนะแล้วก็จะขยายผลให้ ศูนย์แห่งนี้เนี่ยมีความยั่งยืนนะก็เป็นระบบแบบเดียวกันกับที่ญี่ปุ่นนะครับ ในศูนย์ เก็บตัวฝึกซ้อมของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเราก็จะทำลักษณะแบบเดียวกันครับ
อันนี้เราเปิดเฉพาะนักกีฬาไทยใช่ไหมคะ
ตอนนี้เนี่ยเปิดเฉพาะนักกีฬาไทยนะครับเน้นในเรื่องของการที่จะเพิ่มศักยภาพของนักกีฬาไทย และก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับนักกีฬานะครับก็เปิดให้บริการ ลงทะเบียนวันละ3รอบนะครับก็จะได้ไม่แน่นเกินไปนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาติดต่อประสานงานนะครับแล้วก็ลงทะเบียนได้นะตอนนี้เราก็ถือว่าเป็นวันที่เปิดอย่างเป็นทางการแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็ได้มีการทดลองระบบนะครับมาระยะหนึ่งแล้วประมาณ1เดือนนะก็เอาข้อบกพร่องเหล่านั้นเนี่ยมาปรับปรุงนะให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะตอนนี้ก็พร้อมเต็ม 100% แล้วครับ
เริ่มเปิดตั้งแต่วันนี้หรือว่าตั้งแต่เมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่คะ
วันนี้เปิดอย่างเป็นทางการเดิมเราก็เปิดทดลองมาแล้วประมาณเดือนนึงแล้วนะตอนนี้ก็เป็นทางการและทุกอย่างเข้าที่และไปจนถึงแข่งขันเลยนะครับก็ยาวไปถึงอาเซียนพาราเกมครับ
แล้วเป้าหมายเหรียญทองซีเกมเราเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ศูนย์แห่งนี้ก็คงจะต้องมีบทบาทนะครับว่า ทำให้นักกีฬาเราแข็งแกร่งขึ้นนะเรื่องโภชนาการเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับก็เชื่อมั่นนะครับว่าด้วยการดำเนินการนะครับมีศูนย์โภชนาการแบบนี้นะซึ่งเป็นส่วนสำคัญของวิทยาศาสตร์การกีฬาก็จะทำให้สมรรถภาพของเรามีสูงขึ้นนะส่วนเรื่องเหรียญนั้นมันเป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะตอนนี้หน้าที่ของศูนย์และหน้าที่ของวิทยาศาสตร์การกีฬาของการกีฬาและก็อายิโนะโมะโต๊ะคือทำยังไงที่นักกีฬาจะแข็งแกร่งที่สุดทำไงที่นักกีฬาจะปลอดภัยนะครับ ปลอดภัยนี่หมายถึงว่าไม่มีความเสี่ยงต่างๆก่อนการแข่งขันด้วยเพราะเราจะเห็นว่าบางครั้งเนี่ยเตรียมตัวมาแทบตายนะครับแต่ไปกินอาหารที่ไม่ถูกหรือว่าไปกินอาหารที่ไม่เหมาะสมในช่วงก่อนแข่งเนี่ยทำให้ไม่สบายไปนะครับเพราะว่าเรื่องของความสะอาดเรื่องของความปลอดภัยเป็นสิ่งที่ทางอายิโนะโมะโต๊ะและก็การกีฬาแห่งประเทศไทยให้ความสำคัญเพราะฉะนั้นก็มั่นใจได้นะครับว่านักกีฬาที่กินอาหารในศูนย์นี้ก็จะมีความปลอดภัยและเราก็ไม่อนุญาตนะครับให้เอากลับไปกินที่บ้านด้วยนะเพราะเราอยากที่จะให้มั่นใจว่าจะไม่เกิดอะไรขึ้นไม่ท้องเสียไม่มีโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดจากการกินอาหารแห่งนี้นะแต่เรื่องเหรียญทองนะครับเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะก็คงจะประโยงกันได้ไม่ตรงนักนะแต่ว่าก็ยืนยันว่าศูนย์นี้จะทำให้สมรรถภาพร่างกายของนักกีฬาไทยดียิ่งขึ้นแน่นอนครับ
เป้าหมายเจ้าเหรียญทองใช่ไหมคะ
ก็ยังคงแบบเดิมนะครับก็คือว่าเราก็ตั้งเป้าในการเป็นเจ้าเหรียญทองนะครับในซีเกมและอาเซียนพาราเกมครับ
อยากให้จะถามทางอายิโนะโมะโต๊ะอะค่ะเกี่ยวกับศูนย์นี้ค่ะมีอะไรพิเศษไหมหรือว่ายังไงบ้าง พิเศษ สำหรับนักกีฬาไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ศูนย์อาหารแห่งนี้ ได้ได้
<laughs>
Please.
Okay, may I?
Yeah, please.
As the governor explained, we have a long history of Victory Project of Japan, and we want to make the best from these experience and implement everything that we have learned in Japan. And we hope that this learning, this know-how will contribute to the performance of Thai athletes. Those meals that is prepared for this Ajinomoto Victory Canteen is specialized for Thai athletes. It is about how to build your body, how to recover, how to energize. And this know-how all came from the success story of Japan. Please, please stay tuned. Thank you.
แล้วก็เมนูอาหารที่แบบพิเศษสำหรับเมนูอาหารที่ specialist สำหรับนักกีฬาไทยที่สุดอย่างเงี้ยค่ะแนะนำเมนูไหนคะ
Special.
Okay, I understand. All the menus are special. <laughs> Oh, no, it's part of the proteins, soups, noodles, carbohydrates. That is specialized for Thai cuisine only. Okay.
เอ๊ะผมไม่ทราบว่าวันนี้ได้ทานได้ลองกันหรือเปล่าฮะ
ลองแล้วค่ะลองแล้วค่ะ
ก็เพราะตัวผมเองเนี่ยได้ลองแล้วนะครับ แล้วก็ยืนยันว่าอร่อยจริง วันนี้ก็จริงๆก็เชิญพี่ๆสื่อทั้งหมดนะครับได้ลองดูด้วยนะว่ามันอร่อยแล้วก็ถูกอนามัยจริงๆ
Okay. There is one thing that is really similar to Japan is gyoza. Gyoza is produced in Thailand, exported to all over the countries. This gyoza is #1 selling gyoza in Japan that you can enjoy here for athletes as well.
โอเค เดี๋ยวขออนุญาตแปลที่คุณสกากุระซังพูดเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็ตั้งแต่คำถามแรกนะคะว่าความพิเศษของที่นี่คืออะไรนะคะ ก็คือว่าจริงๆแล้วอะค่ะโครงการ Victory Project อะค่ะก็คือเรามี long history จาก Victory Project ตั้งแต่ที่ญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็เรานำเอา successful อะค่ะความสำเร็จที่ได้นะคะมาปรับใช้กับในประเทศไทยนะคะ โดยณห้องอาหารแห่งนี้นะคะเราก็ได้ จัดเตรียมอาหารที่พิเศษสำหรับนักกีฬานะคะให้กับนักกีฬาไทยนะคะ เพื่อที่จะช่วยสร้างกล้ามเนื้อนะคะ ช่วยฟื้นฟูนะคะ แล้วก็ช่วยเป็นพลังให้กับนักกีฬาไทยในการแข่งขันศึกซีเกมส์ครั้งนี้นะคะ แล้วก็คำถามต่อมานะคะ ว่าเมนูอาหารพิเศษคืออะไรนะคะ ก็คุณสกากุระซังก็ได้ตอบไปบ้างนะคะ ว่าจริงๆเมนูอาหารที่นี่ก็เป็นเมนูที่พิเศษหลายเมนูนะคะ จริงที่อยากจะย้ำก็คือว่าเป็นเมนูที่เราเรียกว่าปรับให้เข้ากับวัฒนธรรมการกินของคนไทยค่ะ ให้เข้ากับไทย cuisine นะคะ แล้วก็ยังพูดถึงด้วยนะคะว่าในตัวเมนูพิเศษหนึ่งในนั้นก็คือจะมีเกี๊ยวซ่าด้วยนะคะ ซึ่งเกี๊ยวซ่าเนี่ยค่ะที่เรานำมานะคะ ก็เป็นเกี๊ยวซ่าที่ขายดีอันดับหนึ่งในญี่ปุ่นด้วยค่ะ ก็อยากจะให้พี่ๆทุกคนได้มีโอกาสได้ลองกันนะคะ มีเกี๊ยวซ่าก็อยู่ข้างหลังเลย
โอเคขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ
Thank you very much. Thank you.
วัน